OTOPขายดี SME ขายรวยนะครับจันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงเช้าทางสยามธุรกิจ Channel ครับเราเปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดและธุรกิจทุกประเภทจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นองค์กรขนาดไหนไม่สำคัญถ้าคุณมาประชาสัมพันธ์คุณจะได้ขายดิบขายดีกับรายการนี้เพราะว่าเราให้คุณพูดได้อย่างตรงไปตรงมาที่สุดเชิญครับคุณกิ๊กซี่
ค่ะวันนี้นะคะเรามีข้อคิดก็คือล้มลงคุณอาจได้แผลแต่ล้มเลิกและยอมแพ้คุณจะไม่ได้อะไรเลยค่ะพี่เก่ง
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะอย่าล้มเลิกและอย่ายอมแพ้ครับคุณมาถูกทางคุณต้องเดินไปให้ถึงเส้นชัยเชิญแนะนำตัวครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อเฉลิมกิจโพคามานะครับผมเอ่อเป็นเจ้าของแบรนด์น้องใหม่รองเท้าชื่อ JUS-IN-CASEshoes นะครับผมเป็นรองเท้าเพิ่มความสูงให้กับผู้ชายทำให้ผู้ชายที่อาจจะไม่พอใจในความสูงของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะมี option ที่จะใส่แล้วก็มั่นใจกับรูปร่างของตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
Just in case shoe รองเท้าเพิ่มความสูงของผู้ชายถ้าคุณเป็นคนที่หล่อแต่เตี้ยเรื่องนี้โดนแน่นอน
ครับผม
ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนนะครับขอบคุณ ไอ ท็อป Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ OTOP สายบัว OTOP ห้าดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานคร น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน อิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัด เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า ร้านตำหลายวิภาวดีซอยยี่สิบสองและเมเจอร์ปิ่นเกล้าขายแฟรนไชส์พร้อมสูตรนะครับเปิดสอนสูตรอาหารอีสานทวินไมไทยอิงพิธีกรสองภาษาหาแพ็คคู่เราสองคนครับรับงานอีเวนต์ทั่วไปตัดภาพมาดูนะฮะ JUS-IN-CASEshoes นะฮะต้องมีต้องมี S นิดหนึ่งด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วรองเท้าเป็นคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคฮะ JUS-IN-CASEshoes นะฮะเข้าใจง่ายๆนะฮะรองเท้าเพิ่มความสูงของผู้ชาย ก็คือรองเท้าที่มีคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้คุณทั้งหล่อและเท่เพราะคุณสูง smart อ่าเชิญอธิบายดูของจริงดีกว่าเชิญครับ
ใช่ครับ ครับผมรองเท้าของเราเนี่ยคือเกิดขึ้นมาจากว่าจริงๆแล้ว proportion ของผู้ชายโดยเฉพาะคนเอเชียเนี่ยจะมีความที่ไม่สูงมากหรือถ้าสูงเนี่ยแต่ก็จะขาสั้นและตัวยาว
ครับ อ่ะขอดูของ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาแต่งตัวเนี่ยมันจะแบบ
จริง อ่ะ
ยากมากแต่เราอ่ะ
ตรงนั้นอธิบายไม่ต้องไม่ต้องมากหรอกเพราะว่า
อ่ะ แต่เราอ่ะ
คนเขามีปมเนี่ยเขา
เออมีอยู่แล้วซี่ใจดำโอเคครับ
รู้สึกอยู่แล้วอ่าดูของจริงเลยว่ามันเข้ามาช่วยเพิ่มความสูงยังไงอืม
โอเคซึ่งรองเท้าของเราเนี่ยครับจะเสริมความสูงด้านในไว้ประมาณรวมกันตั้งแต่ด้านล่างถึงด้านบนประมาณเจ็ดเซนติเมตรครับผมซึ่งเวลาใส่ไปเนี่ยข้อเท้าจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับแต่ว่าด้านนอกคนอื่นจะไม่สังเกตเห็นว่าเราเพิ่มความสูงเลย
อืม
ครับผม
เคยเห็นไหมคุณผู้ชายที่รูปร่างเล็กกระทัดรัดนะฮะแต่ว่าหล่อเนี่ยเวลาเขาจะซื้อรองเท้าเนี่ยโอ้โหรองเท้าส้นสูงอ่ะ
อืม ใช่ข้างล่าง
หนาตึบเลยนะฮะคุณผู้หญิงแอบมองแล้วขำนะฮะแล้วก็แต่ว่าอันนี้เนี่ยครับเขาซ่อนไว้ข้างในนะครับแหมให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ
ปลอม ใช่ครับ
ซึ่งนะ แหมคุณตากล้องครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมพยายามอ่ะดูอย่างนี้ก็ไม่รู้สึกนะฮะเห็นไหมฮะนะครับมองข้างนอกก็ไม่รู้สึกมองข้างในก็ไม่รู้สึกซื้อรองเท้าปกติจากที่รักจ๋าแต่ว่าใส่ไปแล้วมันดูหล่อขึ้นมา
ทำไมอยู่ดีสูงขึ้นมาได้เออ
อ่ะอยู่ดีๆสูงขึ้นมาข้างในนี่มีขนาดความสูงตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
เอ่อสูงสุดจะประมาณเจ็ดเซนนะครับแต่ว่าเราสามารถจะสั่งเพิ่มเป็นสิบเซนหรือสิบสองเซนได้
เท่าที่คุณสัมผัสมานะคุณทำ research มาเนี่ยผู้ชายหล่อๆที่รูปร่างเล็กๆเขาสูงมาเท่าไหร่
ครับ ประมาณเอ่อร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบแปดร้อยเจ็ดสิบเลยไม่เกินเนี้ยครับ
เจอไปอีกเจ็ดเซนครับกลายเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเลยฮะเดินแบบได้เลยนะครับแหม smart เท่ขึ้นมาทันทีนะฮะคุณคิดสินค้าตัวนี้จากอะไรฮะจากปมหรือว่าจาก
จับปมตัวเองเลยครับ <laughs> ตั้งแต่เด็กๆคือไม่สูงมากแล้วก็
ฮะ นี่คุณเป็นเจ้าของเลย
ใช่เจ้าของออกแบบเองด้วยครับ
จดลิขสิทธิ์ยัง
จดราคาผมจดแล้วสิ
โอ้โหเอาละคุณเอ้ย
ครับผม
นะฮะ รวยแน่นอนอ่ะเชิญว่าต่อไป
ครับผมเราก็เลยเหมือนกับว่าเมื่อก่อนอ่ะซื้อแผ่นเสริมความสูงของเกาหลีมาใช้แต่ว่ามันใส่แล้วมันคับเท้ามากแล้วสูงไม่ได้อย่างที่ต้องการ
ฮะ นี่ อย่างสมมติคุณจะจีบคุณกิ๊กซี่นะเธอสูงประมาณร้อยเท่าไหร่
ครับ
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
โอ้ย
ร้อยเจ็ดสิบคุณสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันครับ
ตอนแรกดิ
ร้อยเจ็ดสิบครับใช่แต่ว่าเสริมแล้วร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ฮะเหรอแต่ถ้าคุณใส่ตัวนี้ไปคุณจะเป็นร้อยเจ็ดสิบห้าสเปคเลย
ใช่จะสูงกว่าจะได้แบบ
ผู้หญิงที่มีคนเอ่อผู้หญิงที่มีความสูงมากๆเนี่ยเขาจะอยากได้ผู้ชายที่แบบสูงเท่ากัน
สูงกว่าใช่
กว่า
สูงกว่า
ใช่
ค่ะ
นะฮะ
รู้สึกว่าปกป้องเขาได้อะไรเงี้ยครับ
แล้วชายไทยก็ร้อยหกสิบร้อยหกสิบห้า
อ่าใช่ครับเป็นหลัก
เดินเขย่งจีบไปก็ลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นคุณซื้อรองเท้าแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนฮะ
อืมครับ เอ่อตอนนี้ขายเป็น online store เป็นหลักนะครับผม
มีสีอะไรบ้างเอาเลยคุณพูดเลยตรงนี้สำคัญ
โอ้จริงๆอะแบบของของเรามีหลายแบบมากอย่างเช่นคู่นี้เป็นแบบที่ขายดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นแบบที่
ฮะ อ่า
formal หน่อยคนใส่ไปทำงานไปงานแต่งงานเวลาออกงานเนี่ยสำคัญมากเพราะผู้หญิงเนี่ยชอบใส่ส้นสูงแ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ต่ผู้ชายก็จริงๆยิ่งดูเตี้ยลงเพราะฉะนั้นคู่เนี่ยขายดีมากครับผมแต่ว่าเราก็จะมีแบบที่เป็นลักษณะของ
อืม
casual กว่านี้สำหรับใส่สำหรับใส่วันหยุดหรือว่าคนที่แต่งตัวไม่ได้ formal มากซึ่งสามารถจะไปติดตามรายละเอียดได้ใน Facebook ของเราครับผม
อ่าเข้าไปดู Facebook นะครับแล้วก็นี่เลื่อนลงมาดูนะครับ
ครับ
Facebook ของเขาแบบนี้นะฮะเขาก็ทำให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่านี่คืออะไรฮะหนึ่งเซน
ครับ อ๋ออันนี้เป็นแคมเปญที่แบบอยากจะ
อ่า
donate ให้กับ
อธิบายอธิบาย
ใช่ครับเอ่อ one centimeter for one centimeter ก็คือว่า หนึ่ง คู่ทุกๆ คู่ที่เราซื้อไปเนี่ยความสูงที่เสริมเนี่ยผมจะเอาไปบริจาคให้เป็นหนึ่งเซนของเอ่อขาเทียมครับผม
อธิบายอีกที
อ่ะเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าทุกๆรายได้กำไรรายได้จากทุกๆคู่ที่ซื้อไปครับผมสมมติว่านี่สูงเจ็ดเซนใช่ไหมครับมันจะกลายมาเป็นความสูงของขาเทียมเจ็ดเซนสะสมไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะไปซื้อเนี่ยไปบริจาคให้กับผู้ที่ต้องการใช้ขาเทียม
อืม นี่เราเราได้บุญร่วมกันนะ
ใช่ครับผม
จับมือโอ้โหเยี่ยมมาก
ครับผม
อ่ะครับอ่ะว่าไป
ครับ
สินค้าตัวนี้นะฮะสีสันลูกค้าอยากได้แบบไหนสไตล์ไหน
หลักๆเลยคนเอ่อผู้ชายชอบสีดำสีน้ำตาลสีเทาสีที่เป็นหลักๆอย่างเช่นตัวนี้ครับในใน Facebook เนี่ยขายดีมากที่เป็นตัวสีน้ำตาลเนี่ยครับผม
เออตัวไหน เออตัวนี้นะขายดีมากนะเราเรียกว่ารุ่นอะไร
อ่า ครับขายดีมาก อ่าอันนี้เป็นโตเกียว brick ครับเป็นเพราะว่าเอ่อไปเห็นสีจากเอ่ออิฐของที่ที่โตเกียวก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสีสวยก็เลยพยายามหาหนังแล้วก็รูป
อืม
เออ
ร่างที่มันลักษณะคล้ายกับสีนั้น inspiration แล้วก็มาออกแบบเป็นรุ่นนี้ครับ
มันผลิตที่ไหนฮะเนี่ย
เอ่อผลิตที่เมืองไทยครับผมเอ่อมีเป็น partner เป็นโรงงานทำรองเท้าอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ก็เลย ก็เลยติดต่ออันนี้เป็นอันนี้เป็นตัวตัวเสริมข้างในครับผมที่
โอเคเลย อ่า โอเคไหนไหนตัวนี้
ครับอันนี้เป็นตัวที่เราจดลิขสิทธิ์เอาไว้ครับผมเป็น
นี่
layer ที่เสริมด้านในแล้วมันจะเป็นความสูงที่พอดีกับผู้ชายปกติ
อ๋อ
ไม่ต้องพยายามมากคือใส่เข้าไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยเดินสบายมาก
อืม
แต่ถ้าเขาอยากที่จะเพิ่มผมก็สามารถที่จะ customize สูงขึ้นมาได้อีก
อือหือคราวนี้คุณเลือกได้เลยนะครับ
นะครับ ครับ
ขอให้คุณหล่ออย่างเดียวเรื่องความสูงไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ไม่เสียสุขภาพด้วย
ใช่ ถูกเขาเดินสบายมากรู้สึกว่าไม่ต้องพยายาม
อ่ะเชิญคุณกีซี่ต่อยอดธุรกิจฮะ
ค่ะ OTOP Bestseller S M E Millionaire proudly present the Just In Case Shoes, which is the high increasing shoes for men. So any guys who wants to solve your height problem, kindly contact the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP S M E.
ครับวันนี้รองเท้าเพิ่มความสูงของผู้ชายนะครับเป็นสินค้าที่ขายดีแน่ๆนะครับทำความรู้จักกับ Just in Shoe Just in Case Shoe นะฮะ Just in Case Shoe นะครับคุณเฉลิมกิจโพคามาสขอบพระคุณมากครับ
เคส ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับอย่าลืมนะฮะเข้าไปทำความรู้จักกันนะครับ
ครับ
Just in Case Shoe
ได้ครับผม
ขอบคุณครับรองเท้าเพิ่มความสูงของผู้ชาย
ขอบคุณมากครับ